เฮ้อสามแฝด ไม่ได้แวะมาหานานอาหารครบไหมลูก ยังพออยู่ยังพออยู่จริงๆไม่น่าเกิดมาสามตัวนะไม่ใช่อะไร <laughs> ไดโนเสาร์มันเต็ม <laughs> เออไปดีเล็กโอ้โห แค่มอสจอบดีเรามีห้าตัวในบ้านกินพื้นที่จะจัดจะปล่อยก็แบบสงสารนะจริงๆสงสารจัดเลยฮะโอเค เฮ้ยวันนี้อ่ะจริงๆทั้งคืนไม่ได้เลยเลยฮะออกไปหาตอนแรกว่าจะไปหาซีเมนต์เออจะไปหาจากไหนวะแถวนี้มันไม่มีรังบีเวอร์มันไม่เหมือนแถวบ้านเราฮะโอโตแล้วฮะโอ้โหยังไม่ได้เคลมโอเคถ้าไม่ได้เกมเนี่ยปล่อยไว้นานๆมันตายได้นะอันนี้บอกไว้ก่อนครับผมสำหรับพวกไดโนเสาร์ลูกสัตว์อะไรแบบนี้เนาะว่าจะทำรั้วเพิ่มขึ้นมาดีกว่าเอาประตูให้มันเปิดง่ายขึ้นหน่อยเนาะ จะได้เข้าออกได้หลายทางฮะ อ่านี่แหละเราจะทำประตูเพิ่มมาทำทางออกเข้าเยอะๆครับผม เพราะว่ายังไงก่อนจบซีรีส์มันต้องได้ขี่โดโดยักษ์ฮะไม่ได้เลยจะจบไม่ได้เลยแบบเนี้ย <laughs> เออจบไปแบบเฮ้ยโดโดโอ้โหเลี้ยงมาตั้งนานไม่ได้ขี่มันไม่ได้จริงๆมันก็ไม่ได้เก่งหรืออะไรหรอกนะโดโดอ่ะใช่ไหมล่ะมันแค่ตัวใหญ่ให้ขี่ไงให้มันว้าวไงถ้าเป็นในพีซีนี่คือลงมอสจบมาได้ขี่โดโดยักษ์แล้ว โอ้โห เดี๋ยวตอนนี้เราเคลียร์ก่อนนะผมจะต้องเอาของจะต้องทำประตูหลายๆส่วนหน่อยนะเพราะว่าเราจะได้เข้าออกได้มันง่ายขึ้นครับผมเพราะตอนนี้โดโดมันตัวใหญ่ขึ้นทุกวันแล้วเนาะโอ้ยแล้วนี่มาเรียงต่ออะไรกันทั้งหน้าเนี่ยเต็มไปหมดเลยโอ้ ถึงเวลาแล้วแหละที่ต้องปล่อยไดโนเสาร์ออกไปบ้างเนี่ยคือมันเยอะจริงๆฮะ แล้วเราก็เลี้ยงเป็นฟาร์มโดโด้เลยวันๆก็ได้แต่เก็บไข่เก็บไข่ไม่ได้ทำอะไรหรอกเก็บมันได้ไข่เนี่ยแหละ <laughs> วันหนึ่งให้เราต้องได้อะไรที่มันมากกว่าใช่ไหมเพราะมันเล่นได้แค่ทีละวันนะผม นี่แล้วดูเต็มบ้านเต็มเมืองเลย ยังไงพี่ม่วงกับน้องต้มยังไงก็ไม่ปล่อยตัวอื่นน่าจะปล่อยให้หมดนะ เอาไว้ก็โอ้โหเดี๋ยวไดโนเสาร์มันเต็มเนาะ นี่ก็ก็อาจจะโต แล้วเนี่ยคือเราอุ้มไม่ได้แล้วฮะทุกวันนี้อุ้มไม่ได้เลยนี่ขนาดสเกล หนึ่งจุดสี่ ก็อุ้มไม่ได้ฮะเพราะมันหนักตัวตัวมันเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วเนาะต้องเอาพี่อาเจนมาคีบออก และตรงนี้ จะรอดไหมเนี่ย มันจะรอดจากดิโลมันจะโอ้โห <laughs> เราคิดอะไรของเราวะเนี่ยเออ นี่แหละกำแพงบ้าน เอาจริงๆดิโลมันเข้าได้นะ ช่องแค่นี้มันเข้าได้นะทำไว้สวยๆแล้วก็มาทำพังคือกล่าวว่าเฮ้ยจะดันออกง่ายๆไง แต่ไม่เป็นไรคงได้เอาพี่อาเจนมาคีบจริงๆฮะ แล้วช่องแบบนี้ดิโลเข้าไปกัดตุยอีกกันได้หน่อยอย่างน้อยมันก็กันได้อยู่นิดๆหน่อยๆก็ยังดีแถมได้แบบเพิ่มไฟด้วยใช่ไหมอ่า ก็ถือว่าดีอะผมได้ประโยชน์ขึ้นเยอะโอเค เรื่องการจัดกรงโดโด้จบไปฮะวันนี้ มันมันก็เข้าได้หลายทางขึ้นนะนะมันก็ดีขึ้นมันก็ดีขึ้นนะแบบนี้แล้วตอนนี้ต้องบอกไดโนเสาร์มันเต็มแล้วจริงๆนะ เต็มเอียดนะโอ้โหนี่ถ้าไม่มี Primal Part นะคือจบตั้งแต่สี่สิบตัวแล้วครับผมมี Primal Part มันก็เลยเพิ่มมาเป็นหกสิบตัวแล้วคือเต็ม <laughs> เต็มเพราะโดโด้เอาจริงๆอย่างน้อยก็ได้เคลียร์ของเท่าหน่อยฮะเดี๋ยวเราจะทำวันนี้ทำที่ที่ขี่สไปโนแล้วก็ที่ขี่บอนโต้ด้วยสไปโนเมื่อวานจับมาก็ยังไม่ได้ขี่ บอนโต้ต้องใช้เหล็กโอ้โหกลับไปเอาที่บ้าน กลับไปเอาที่บ้านแน่นอนฮะคงไม่มาขุดเหล็กแถวนี้แล้วหินก็น้อยด้วยแถวเนี้ยเอาจริงๆคือมันมีแต่หินไงเดี๋ยวเราต้องให้ดาวดีกุลัสกลับบ้านด้วยฮะ ใช่แล้วก็รอบนั้นคือที่บ้านเราก็ขาดแคลนหินขาดทรัพยากรเพราะเราเอาดาวดีกุลัสมาที่นี่ไงเพราะเราต้องฟาร์มหินไว้ก่อน เออหลายเรื่องจริงๆเลยนะ ขนไปขนมาย้ายไปย้ายมาถ้าไม่มาฟาร์มทำฟาร์มโดโด้แถวนี้ก็คงไม่ต้องลำบากเดินไปเดินมานะเอาจริงๆ <laughs> ไม่รู้คิดอะไรอยู่ หินเนี่ยเหมือนจะเก็บไว้ในกล่องนี้ นั่นไงเห็นไหม มีเยอะแล้วครับผมเท่านี้ก็น่าจะพอมันแถวนี้คงไม่ต้องใช้อะไรหรอกจริงๆฟาร์มนี้กะจะเอาไว้ให้แค่โดโด้โตเท่านั้นครับผมคงไม่ต้องการอะไรละเดี๋ยวเอาดาวดีกุลัสกลับบ้านด้วยวันเนี้ย แล้วก็ เฮ้ยเรามีซีเมนต์อยู่นี่หว่าแต่มีน้อยอ่ะเอาละทางขึ้น มันต้องมีทางขึ้นหน่อยนะลงมาแล้วก็ขึ้นไม่ได้ <laughs> ลงมาแล้วขึ้นไม่ได้อะไรของเขาวะ โอเคนี่แหละทางเชื่อม เดี๋ยวเราก็คงย้ายตู้ไปข้างบนครับผมเดี๋ยวไม่เป็นไรพี่อาเจนมาแล้วจะได้ขนทีเดียวว่าจะได้บินขึ้นไปแล้วก็เอาไปใส่ตู้ข้างบนให้หมดตรงนี้คงไม่ได้ใช้ละมันก็จะว้าวุ่นวุ่นวายหน่อยนะฮะแบบนี้แต่ตอนนี้ที่ขี่สไปโนต้องมาก่อนแล้วล่ะ มาละฮะที่ขี่สไปโน ครบแล้ว คืนนั้นไปหาได้แต่ไข่มุกเว้ยหาอะไรไม่ได้เลยฮะทั้งคืนเสีย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> โอ้โหสไปโนนี่จะ เหยียบหัวพ่อแล้วหรือเปล่าโอ้โห ก็รีบเกินก็พ่อทำให้อยู่ที่กี่นะใจเย็นดีโอ้โห นี่กะคือวันนี้ต้องได้กี่วันนี้ต้องได้เดินนะเมื่อวานบอกว่าที่บ้านมีสาวอยู่มีมีสาวน้องโนอยู่โอ้โห รีบเหลือเกินโอเคเดี๋ยววันนี้พ่อพากลับบ้านนู้น <laughs> เดี๋ยวคงจะขนตัวอื่นไปหมดแล้วอ่ะกะจะให้ตรงบ้านชายหาดเนี้ยเป็นที่แบบว่าฟักโดโด้ไปโดยไอ้นี่เลยนะผมคือจะไม่เอาอันอื่นมาคล้องแวะแล้วเนาะโอเคนี่กี่วัตโต้เดี๋ยวไปทำมาจากบ้านแล้วกันนะแล้วก็ขนมาที่นี่เนาะคงไม่ขนเหล็กมาหรอกฮะเอาละตอนนี้นี่กี่สไปโดพร้อม อุ้ยเป็นไงเรา ว้าวโอ้ย ตอนนี้ได้กี่แล้วแต่พี่ดีเล็กรออยู่นี่ก่อนนะเดี๋ยวพ่อกลับมาเดี๋ยวค่อยมาเรียกเดี๋ยวค่อยมาตามโอ้โหแล้วดูตาไปโนต้องบอกว่าอย่างเร็วครับผมอย่างเร็ววะโอ้โหเป็นไดโนเสาร์ที่เร็วมากจริงๆแล้วบอนโต้เห็นแล้วว่าตื่นแล้วนะฮะโอ้โหเดินผ่านมาตั้งแต่เมื่อคืนตื่นตั้งแต่เมื่อคืนแต่ไม่มีที่ขี่ โอเคอย่างน้อยเอาไว้ฟาร์มพวกแบบผลไม้เนาะให้พวกโดโด้กินครับผมเพราะว่าตรงบ้านแถวเนี้ยมันต้องใช้ผลไม้เยอะไง โอ้บอนโต้ ขนาดจับเลเวลน้อยนะบอนโต้ยังแบบกว่าจะตื่นเพราะเราไม่ได้ยัดยาคูณสามยาอะไรด้วยครับผม ก็ถือว่ายังก็ถือว่ายังตื่น <laughs> ไม่ได้ตั้งใจจับเลยนะบอนโต้ตอนนั้นไปแล้วฮะตอนนี้เดี๋ยวเราจะพานะผมพี่โนตัวนี้ไปหาน้องโนที่บ้านก่อนเฮ้ยเอ้ยโอ้โหขวางขวางอะไรกันดิโลอะไรอะไรโอ้โหเป็นไงอะความเร็วอ๋อยิ่งลงน้ำยิ่งเร็วนะสไปโนบอกเลยว่าในน้ำนี่ไม่มีใครสู้กับเขาได้อะผมแม้แต่พวกปลาด้วยซ้ำนะเอาจริงๆคือแทบจะไม่มีตัวไหนวัดกับสไปโนในน้ำได้เลยนะผมโหดูความเร็วดิและอย่าให้ได้ยืนตบนะคือถ้ายืนตบนี่คือหายเลยครับผมถ้าเปรียบเทียบพี่ดีเล็กแล้วพี่ดีเล็กจะเป็นสายแทงอะอ่าสายสเต็งใช่ไหมอันนี้จะเป็นสายเอจิฮะตบเร็วตบไว damage อาจจะยังไม่หนักหน่วงมากมานี่ไงมานี่มานี่งูอือหืออือหือเป็นไงป่าเมซอนป่าเมซอนต้องมีงูเออ เราเนื้อน่องไปด้วยเลยดีกว่า ตอนแรกกะว่าจะไม่แวะแล้วนะจะรีบไปเพราะวันหนึ่งมันจะได้อะไรมันจะได้อะไรล่ะแต่มันต้องเอาเนื้อน่อง ยังไงเราก็เอาเนื้อเอาอะไรไปเผาด้วยครับผมตอนนี้ที่บ้านเราก็ทำพวกเตาเผาสำเร็จรูปมันก็นี่ไงมันต้องใช้เนื้อเยอะๆตบ ตบให้หมดโอ้โหกระจุยฮะในน้ำนี่ใครก็ได้ วุ่นวายกันไปหมดปะเดี๋ยวพ่อค่อยมาจับตอนนี้ยังไม่ได้ใช้ไอ้เจ้างูบ้านี่เดี๋ยวเดี๋ยวมีปัญหามีปัญหามันมีปัญหามันอาการเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไงเฮ้ยเป็นยังไงเป็นยังไง โอเคบอกแล้วในน้ำนี่ใครอย่ามาเอากับสไปโนฮ่อไม่มีปัญหา กินอิ่มท้องหลับไป ตอนนี้เราต้องเดินทางกลับบ้านนะผมหมาแถบนี้ก็มาเถอะตัวไหนก็มาเถอะสไปโนเร็วอยู่แล้วแต่เครื่องร้อนจี่เลยตอนเนี้ย <laughs> เครื่องร้อนจี่เลยมามานี่ไม่ต้องยืนก็ได้เว้ยสู้ได้หมดแหละสู้ได้หมดแหละมาดิมาดินี่เราเราต้องเอาเนื้อน่องไงพาราเซอร์ พาราเซอร์เป็นไดโนเสาร์ใจดีอะผมแต่เราจะเป็นเอาเนื้อน่องจริงๆอะ แล้วยังไงเจ้างูน้อยเจ้างูน้อยเนี่ยเนื้อน่องเนื้อน่องเยอะนะบอกเลยว่างูนี่เนื้อน่องเยอะฮะมาดิมาดิตัวไหนก็ได้ตัวไหนก็ได้โอ้โหสไปโนไม่ไหวฮะเอไซเอจิตบดิตบดิตบ บับบับบับ บับ บับ เอ้ยเออเรียบร้อย เฮ้อนี่แหละได้เนื้อน่องมาพอสมควรนะฮะแบบนี้ โอ้โหสไปโนสายรัวอยู่แล้วฮะ ก็จริงๆแล้วถ้าเกิดเอานกกลับมามันก็ดีกว่าไหมมันก็บินบินทางตรงมาเลยแต่สไปโนมันเร็วนะ ยังไม่เคยวัดเหมือนกันว่าถ้าใช้นกกับใช้พวกสไปโนตัวสายความเร็วแกลิมิมัสอย่างเงี้ยเดินทางอันไหนจะเร็วกว่าโอ้กว่าจะถึงบ้านเอาละตอนนี้เรามาถึงบ้านแล้วแล้วนี่สาวเห็นไหมพ่อไม่ได้หลอกที่บ้านมีสาวอยู่โอ้ นี่เลยฮะโอ้โห สไปโนได้คู่ก่อนพี่ดีเล็กอีกว่ะพี่ดีเล็กจับมาก่อนได้คู่ทีหลังโอ้โห น่าน้อยใจใช่ไหมนี่ตอนนี้เราก็สามารถผสมพันธุ์กันได้ครับผมโอ้โห เดี๋ยวคงต้องแบบปล่อยพวกโดโดที่ไม่ได้แบบเล่นไม่ได้ทำอะไรไว้บ้างครับผมเพราะว่าเราจะได้เฮ้ยเอามีลูกตัวอื่นตัวนู้นตัวนี้มาใช่ไหมนี่เตาย่างครับผมที่เราทำไว้โอ้โหเนื้อต้องบอกว่าไม่จำกัดนะเก็บเนื้อมาได้เท่าไหนเอามาแปรรูปเอามาเผาใช้งานได้สบายหรือวันนี้ทำเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยครับผมมันถึงเวลาแล้วที่ต้องมีเครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะ แต่ถ้าเราแปรรูปอย่างเงี้ยมันอยู่ได้นานกว่าครับผม แล้วก็เนื้อแห้งเอาไว้ทำอะไรวะลืมละ <laughs> ลืมแล้วครับผมบางอย่างมันอาจจะต้องใช้ไง ก็ทำไว้ก่อนครับผมโอเค นี่แหละเนื้อน่องเนื้อน่องอ่ะมันหายไปเร็วมากครับผมมันเน่าเร็วมากเพราะฉะนั้นเราต้องเอามาแปรรูปให้หมดเอาแปรรูปให้หมดครับผมแบบนี้เดี๋ยวเราหาทำอะไรรอไหม คือเดี๋ยวลองรอเนื้อน่องมันสุกก่อนอะเดี๋ยววันนี้จะทำนี่แหละเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยครับผม กะว่าจริงๆแล้วถ้าทำพวกแบบเออตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดีกว่าเนาะเผื่อเราจะได้เก็บของไว้ใช้ครับผม แล้วก็ดิซิตะโคก ต้องทำโอ้โห ไม่มีหินนี่ไงถึงคราวนี้ต้องเรียกดาวดีคูลัสมาแล้วไหม เพราะว่าเราไม่มีซีเมนต์ทำซีเมนต์เพิ่มไม่ได้ถ้าไม่แบบฟาร์มหินมาเพิ่มครับผมเดี๋ยวดาวดีคูลัสมาเลยแล้วกันนะ จังหวะแบบนี้เราเคลียร์ของในตัวดาวดีคูลัสไปแล้วด้วยเพราะฉะนั้นเรียกได้ครับผมแต่ต้องบอกผู้เล่นใหม่ก่อนนะถ้าเกิดว่าของยังมีในตัวอย่าเรียกมาแบบนี้ครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหายไปเลยเนาะของโหตั้งแต่มีเครื่องนี้บอกเลยว่าการเผาเนื้อนี่สบายมากฮะสบายกว่าแคมป์ไฟอ่ะแคมป์ไฟมันใส่ได้นิดเดียวใช่ไหมแต่นี้ใส่ได้เยอะเลยฮะโอ้โหเนื้อใช้ไม่จำกัดเอาละตอนนี้ได้ของแล้วฮะนี่ ใส่ไปเลย โอ้เป็นไงแต่ที่นอนจะนอนได้หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> สวยอยู่สวยอยู่ครับผมไอ้แบบนี้เราก็เคยทำมาเยอะแล้วนะฮะเครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะ ตอนนี้เราก็นี่แหละมันก็ต่อง่ายแล้วอะเราเคยทำมาหมดแล้วนี่แหละอันนี้สวยกว่าครับผมตั้งข้างบน แล้วก็เดี๋ยวเราใส่นี่เลยรูปบวกอะ อ่านี่แหละมันจะได้โยงครับผมต่อไปก็จะเป็นในตัวกระจายสายฟ้ากระจายไฟฟ้า <laughs> กระจายสายฟ้า เพราะว่าเดี๋ยวพอไฟฟ้าเครื่องใช้ไฟฟ้ามันออกมาสายไฟมันจะโยงไปมั่วเนาะมันจะไม่สวยครับผม แต่แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยคราฟขึ้นมาโอเคยังไงวันนี้ก็ต้องใช้หินด้วยแหละเอาจริงๆ ไปกว่าจะเคลียร์ของเสร็จทำอะไรเสร็จ โอ้โหแล้วก็มืดแล้วเห็นไหมแต่จริงๆมันจะมืดอยู่แล้วไงแล้วอยู่ดีๆพอมันมืดมันก็มืดตึ๊บมาเลยฮะ <laughs> แบบนี้ก็ได้เหรอ นี่แหละเราไปฟาร์มหินต่อครับผมดาวดีกูรัสคืนนี้ มันไม่ได้เลยหรอกวันหนึ่งแล้วก็แบบอืมเราก็ไม่ได้ค่อยได้เข้ามาด้วยเอาจริงๆ ทำแบบทำน้อยมากนะตอนนี้ เดี๋ยวมันจะมีอัปเดตใหม่เข้ามาเนาะเดี๋ยวช่วงนั้นเดี๋ยวจะกลับมาทำให้เยอะๆแล้วกันนะครับผมถ้ามีอัปเดตใหม่มามันจะได้มีอะไรเล่นมีอะไรลงนะครับผมแบบนี้คือวันหนึ่งมันก็ไม่ได้เลยอ่ะมันก็ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วคืออยากจะทำให้แบบสิบวันครั้งเหมือนกันแต่โอ้โหโทรศัพท์เต็มนะเอาจริงๆถ้าเกิดสิบวันครั้งครับผม memory ไม่พอว่า iPhone มันไม่ได้มี mem card เหมือนพวกแบบ Android อะไรอย่างนี้เนาะ เต็มครับผมเต็มมาเอาจริงๆ โหแล้วฟาร์มไปแบบนี้ คือเอาจริงๆคืนหนึ่งน่าจะได้หลักหมื่นอยู่นะ น่าจะได้หลักหมื่นครับผมเพราะว่าดาวดีโคลัสมันฟาร์มได้เยอะอยู่แล้ว ถ้าไม่ได้พื้นที่ไกลด้วยฟาร์มแถวบ้านแบบนี้สบาย นี่แหละตีไปเรื่อยๆ รอบหนึ่งรอบหนึ่งครับผมแต่ว่าในซีรีส์อันเนี้ยจะมีลงดันไหมต้องบอกว่ามีนะผมเดี๋ยวไปหาของในดันให้ดูด้วยเนาะ ตอนนี้โอ้โหได้พันห้า ได้พันห้าร้อยแล้วคือแบบน้ำหนักยังขึ้นมานิดเดียวฮะโอ้โหนี่ฟาร์มคืนหนึ่งเป็นหมื่นเอาจริงๆ